ลุง หนูไปแล้วลุง หนูไปแล้วลุง ลุง ลุง
ลงรถเดี๋ยวนี้
ชนกันใจร้ายเกินไปหรือเปล่า กูไม่เก่งหรอก ไปตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้มีบ่ ลงมาเร็ว
พี่กี่กองอ่ะ
มี4กองข้างล่าง2ข้างบน2ไปเลยลุงโก้
โอเค
หนูจะรอดไหมอ่ะหนูว่าหนูไม่รอดแน่เลย ถ้าตำรวจไม่ได้ก็รอดอะดี
มาแล้ว
ยัง อย่าเพิ่ง มาแล้วมาแล้วจริงด้วย
คันเดียวสบายๆนะ
สบายสบาย อุ้ย นี่แต่ได้ไหมวะ
คันเดียวเลยอุ้ย โอ้เชี่ยตกใจเลย
สวยอ่ะ
โอ้โหโดนยิงยางด้วยเลย
หนูสวยอีกแล้วลุง
<laughs> โอ้โห สวยก็คือจาจ้าด้วยแหละข้างหลังอ่ะ
ความสวยไม่มีสิ้นสุด ความสวยแบบไม่มีที่สิ้นสุด อีลุง
เหลือล้อเดียว
ไม่เหลือสักร้อยแล้วลุง
เออหมดแล้วนี่หว่า
ไม่ลงอีก ลุงรถมันติด โอ้ย ลุงหนูไม่รู้จะเอาไงต่อกับชีวิตแล้วลุง
<laughs> โอ้ย โอ้โห
ชนเลยนี่ หี โอ๊ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ๊ย ใจร้ายเกินไปหรือเปล่า ใจร้ายกับหนูเกินไปหรือเปล่าหนูเป็นแค่เด็กตาดำๆที่โดนประชาชน
อ๋อ
เอาลุง เอาลุง ลุง หนูไปแล้วลุง หนูไปแล้วลุง ลุง ลุง
จากรถเดี๋ยวนี้
ชนกันใจร้ายเกินไปหรือเปล่า
ลงจากรถเดี๋ยวนี้
หนูเหนื่อย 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 หนูไม่อยากลงน้ำ หนูเหนื่อย แต่หนูก็ไม่อยากลงน้ำเพราะรถยังไม่พัง เดี๋ยวหนูไปกับลุงดีทุกคน
ค่อยตกเป็นพอก็จะยังไงด้วยหนูกลัวลุงเหงาจังเลย ทุกคน
ว่ายน้ำกับบางนะ
แต่ว่าลุงหนูก็อยู่คนเดียวขึ้นแล้วลุงล้มตายขึ้นมาทำยังไง แต่หนูไม่อยากทิ้งลุงไว้คนเดียวหนูอยากไปกับลุงลุงโดนยิงตกรถใช่ไหม
บางนา บางนาอยู่นู่น โทรหาใครดีอะ
โทรหาใครให้มารับดีอะ
เดี๋ยวหนูไม่มีกล่องซ่อมกล่องซ่อมหนูใช้กับลูกค้าไปหมดแล้ว โอ้ไม่นะ หาทางขึ้นก่อน เหนื่อย ลุงเข้าคุกไปแล้ว ไม่นะลุง ลุงสุดที่รักของหนู ลุง ลุง